อย่างเรื่องภาษีเป็นต้น
ภาษีเป็นต้นนะครับ ควรจะศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับ วันนี้มาชวนกระตุกต่อมความรู้โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนนักศึกษานะครับเขาได้จัดงานตลาดนัดความรู้ครับพูดถึงเรื่องของการเงินการลงทุนที่มั่นคง ติดตามกิจกรรมนี้กันหน่อยครับ น้องๆเยาวชนอายุระหว่าง 13-18 ปีในระดับมัธยมศึกษาหรือเทียบเท่าให้ความสนใจนะครับในการเข้าร่วมการอบรมในโครงการคาราวานความรู้ตลาดทุนรุกสู่ภูมิภาคและบ่มเพาะต้นแบบคนรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดทุนหรือว่าฟินแลบครับซึ่งกิจกรรมนี้ทางกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนและสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนหรือ OKMD จัดขึ้นเพื่อต้องการสร้างให้เด็กและเยาวชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจด้านการเงินการลงทุนโดยให้สามารถเข้าถึงและสร้างการตระหนักรู้ด้านการเงินและการลงทุนเพื่อเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตครับ
ว่าเป็นโครงการที่เราพยายามปูพื้นฐานให้กับเด็กนะครับ การคาดหวังในระยะยาวเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะเป้าหมายสำคัญอันหนึ่งใช่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีอิสระทางการเงิน อิสระทางการเงินง่าย ๆ ก็คือว่า ไม่มีหนี้โปร่งตัว สามารถที่มีรายได้เพียงพอนะครับสามารถที่จะมีอิสระทางการเงินในระดับหนึ่ง รองรับภัยพิบัติต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเป้าหมายในอนาคตเนี่ยเราอยากให้เด็กกลุ่มนี้ซึ่งจะเป็น แกนกลางสำคัญหลักของประเทศต่อไปในอนาคตเนี่ยได้มีความมั่นใจนะครับในการที่จะเป็นอิสระทางการเงินต่อไปครับ
ส่วนเด็กนักเรียนที่เข้าอบรมนะคะ เขาก็จะได้รับทั้งความรู้เรื่องของการเงินการลงทุนค่ะ สร้างความเข้าใจนะคะ เรื่องของหลักการวางแผนการใช้จ่ายส่วนตัว รวมทั้งการจัดทำบัญชีรายรับและรายจ่าย รวมไปถึงในส่วนของการออมเงินด้วยค่ะ
ครับจะแบ่งเงินออมไว้ก่อนเลยส่วนหนึ่งประมาณ 40% ของเงินที่ได้มาครับผมเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าเกิดปัญหาเรื่องการเงินในครอบครัวเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเราควรที่จะมีเงินออมเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะช่วยเหลือสิ่งที่แบบครอบครัวอาจจะยังไม่มีในส่วนนั้นมาก่อนครับ
ในช่วงอายุของเราเนี่ยทำอะไรบ้างใช้จ่ายอะไรบ้างจะมีทั้งมต้นมปลายแล้วก็มหาลัยใช่ไหมคะแล้วก็พอมหาลัยเสร็จใช่ไหมคะเขาจะมีให้เรากรอกช่วงของการทำงานด้วยเป็นเหมือนการคิดถึงเรื่องอนาคตอะค่ะว่าแบบใช้อายุเท่านี้มีเงินเท่านี้จะใช้ยังไงการเก็บออมเงินยังไงจะใช้บริหารเงินยังไงอะค่ะ
โดย OKMD นะคะจัดเตรียมกิจกรรม 8 จังหวัดใน 4 ภูมิภาคค่ะ ได้แก่แม่ฮ่องสอน ลำปาง ขอนแก่น นครราชสีมา จันทบุรี ฉะเชิงเทราภูเก็ต และยะลา เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ถึงสิงหาคม 2567 นะคะ ซึ่งจังหวัดแรกของกิจกรรมตลาดนัดความรู้ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองค่ะ
ค่ะ มีหลายพื้นที่นะคะที่นำร่องกันไปสำหรับโครงการของ
ครับ
OKMD นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการออมเงิน ถ้าเกิดว่ามีความรู้ออมตั้งแต่เด็ก หรือว่าสามารถต่อยอดในเรื่องการลงทุนได้ค่ะ ก็น่าจะเป็นอีกเกราะนะคะ อาวุธความรู้ให้กับน้องๆ ยิ่งกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ไหนมากเท่าไหร่ ก็เป็นโอกาสในการลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการกระจุกความเจริญอยู่แค่เพียงกรุงเทพด้วย
ค่ะ